ไปได้
ไปไหน
ไปทำลายหลักฐานไงมึงบ้าเหรอ บอกไปทำลายหลักฐานมึงจะมาห่วงอะไรเงินเนี่ย หยุด กูไปเผาก่อนนะ
ไปด้วยก็ได้กูกลัวผีแล้วตอนเนี้ย มึงก็เปิดจะพังบ้านเลยเหรอไอ้
คุณนายค่ะคุณนายค่ะคุณนายลืมกระเป๋าตังค่ะ
อ๋อเหรอขอบใจมากนะ จ้าจ้า ว่าจะไปซื้อของมาปาร์ตี้อยู่ ลอตเตอรี่ฉันหายไปไหนอ่ะ
ก็สิไปหูติฉันพยายามเขามาฉันก็ยังว่าท่านบนกระเป๋าเธออยู่
แกเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับกระเป๋าฉันนะ
ฉันผิดอะไรอ่ะฉันแค่เข้ามาดู
แกเอาลอตเตอรี่ฉันไปใช่ไหม
ฉันไม่ได้เอาไปฉันพูดความจริง
เอาคืนมา
ฉันไม่ได้เอาไปฉันบอกแล้วว่าฉันจะไม่ได้เอาไป
ลอตเตอรี่ กระเป๋าฉันมันอยู่คนสุดท้าย
ฉันเดินเข้ามาแล้วทีนี้เธอลืมกระเป๋าฉันก็เลยไปบอกเธอ
ลืมกระเป๋าได้ยังไง เอาลอตเตอรี่ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่มี
เอาลอตเตอรี่ฉันคืนมาไม่ใช่แกจะหักเงินเดือนแกแน่
ฉันไม่มี ฉันไม่มีฉันบอกแล้วว่าฉันไม่มี
เอาลอตเตอรี่ฉันคืนมาเอาลอตเตอรี่ฉันคืนมา
ฉันไม่มีทำไม ฉันไม่มี
แกจะคืนดีๆหรือจะคืนเล่น
คือเล่น
ๆคืนเล่นๆเหรอฉันไล่แกออก
แล้วไงฉันแค่
ไปเลย